วันที่ 27 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 เวลา 14 นาฬิกา นายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ติดตามโครงการปรับปรุงอาคารป้องกันการกัดเซาะตลิ่งบริเวณด้านหน้าฝายนาทราย ตำบลทุ่งปี อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ และโครงการปรับปรุงอาคารป้องกันการกัดเซาะตลิ่งลำน้ำวาง ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายธนันท์สุทธิพิสาร รองอธิบดีกรมชลประทาน นายอรรถวิทย์นาควัชระ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานเชียงใหม่ นายปรเมศ การุณลาภรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 1 และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่และรายงานสรุปการดำเนินโครงการ รองอธิบดีกรมชลประทาน รายงานความก้าวหน้าการดำเนินโครงการปรับปรุงอาคารป้องกันการกัดเซาะตลิ่งใน 2 จุดสำคัญ ได้แก่ บริเวณด้านหน้าฝายนาทราย และบริเวณเลียบคันลำน้ำวาง เพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วม ในเขตอำเภอแม่วางและพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งนี้ โครงการดังกล่าวอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อม ทางด้านวิศวกรรมเพื่อสำรวจออกแบบ และขอรับการสนับสนุนงบประมาณสำหรับดำเนินการ ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สั่งการให้กรมชลประทานเร่งดำเนินโครงการปรับปรุงอาคารป้องกันการกัดเซาะตลิ่ง ทั้งสองโครงการตามแผนที่วางไว้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวแม่วาง พร้อมมอบหมายให้กรมชลประทานและกรมพัฒนาที่ดิน บูรณาการร่วมกันสำรวจพื้นที่แหล่งกักเก็บน้ำเพิ่มเติม เพื่อดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำของเกษตรกรในพื้นที่ให้ได้มีน้ำต้นทุนที่เพิ่มขึ้น วันที่ 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 เวลา 13:30 น.นายสมพลชุมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 16 พร้อมด้วยฝ่ายก่อสร้างที่ 1-5 ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายช่างกล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมติดตามเร่งรัดการดำเนินงาน และการเบิกจ่ายงบประมาณเงินกันเหลื่อมปี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 งบประมาณประจำปี พ.ศ. 2568 และการเตรียมความพร้อมของงานปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ถึง พ.ศ. 2570 โดยมีนายสิริพล ลักษณาเวช ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 16 ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางเข้าประชุมผ่านระบบซูมมีตติ้ง ในการนี้ ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ได้มีข้อสั่งการให้สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 16 เตรียมความพร้อมด้านเครื่องจักร เครื่องมือ เพื่อรองรับและช่วยเหลือสถานการณ์อุทกภัยที่กำลังเกิดขึ้น ในพื้นที่จังหวัดตรัง พัทลุง สงขลา ยะลา และปัตตานี